หลังจากที่พระเอกนั้นได้รับรู้ว่าองค์ชายซูเซียงรับรู้ถึงพลังที่เขามีอยู่ในตอนนี้มันก็คือบันทึกสวรรค์นั่นเองนะครับเป็นบันทึกสวรรค์พลังสุดแข็งแกร่งที่ทุกคนนั้นต่างก็ต้องอยากได้นะครับแต่ทว่าองค์ชายซูเซียงถึงแม้ว่าจะรับรู้ว่าพระเอกนั้นมีพลังสุดแข็งแกร่งนั้นก็ตามนะครับแต่เขานั้นก็ไม่ได้คิดจะแย่งเอามันจากพระเอกแต่อย่างใดเนื่องด้วยที่การฝึกของเขาและก็การฝึกของพระเอกนั้นมันแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะแข็งแกร่งขึ้นใช้วิธีการฝึกแบบไหนถ้าเกิดว่ามีความมุ่งมั่นมากพอคนคนนั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้อยู่ดีนะครับเรียกง่ายๆก็คือการเดินตามเส้นทางของตัวเองที่เลือกเอาไว้มันเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วในการฝึกในครั้งนี้นั่นเองนะครับก่อนที่องค์ชายซูเซียงจะได้ทำการระเบิดพลังจิตของเขานะครับเพื่อที่จะโชว์ให้กับพระเอกได้ดูเพราะพลังจิตของเขานั้นก็อยู่ในระดับจุดสูงสุดแล้วเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้พระเอกที่เห็นก็รู้สึกทึ่งเลยนะครับไม่คิดเลยว่าองค์ชายซูเซียงนั้นจะมีความแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นสามารถเลื่อนระดับพลังไปถึงระดับสวรรค์ได้แล้วแต่ก็ยังจะไม่เป็นคู่ต่อสู้ขององค์ชายซูเซียงได้อยู่ดีนะครับแต่ก่อนที่องค์ชายซูเซียงจะได้ออกไปจากที่นี่ตัวเขานั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าถ้าเกิดว่าตัวเจ้าน่ะอยากแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าปกติแล้วข้ามขีดจำกัดของตนเองให้จงได้ตัวเจ้าจะต้องเลือกทางฝึกของตัวเองเท่านั้นอย่าเลือกตามเส้นทางของคนอื่นที่ตั้งเอาไว้และหลังจากนั้นเจ้าน่าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับองค์ชายซูเซียงจึงได้ออกไปจากที่นี่ไปหลังจากที่พระเอกนั้นได้ยินคำพูดขององค์ชายซูเซียงมาได้นะครับพระเอกก็นึกถึงคำพูดคำสอนของอาจารย์ของเขาก็คืออาจารย์เฉาเฟยอยู่นั่นเองนะครับที่เคยได้พูดบอกเขาเหมือนกับองค์ชายซูเซียงที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับพระเอกจึงมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งทำการรวบรวมพลังของเขาเพื่อทำการเปิดรูปแบบพลังที่ตัวเขานั้นต้องการสร้างขึ้นด้วยตัวของเขาเองนะครับและแล้วการดูดซับเพื่อฝึกพลังจิตของพระเอกในครั้งนี้ตัวเขานั้นก็สามารถทำมันสำเร็จจนได้นะครับได้รูปแบบพลังใหม่ของเขาก็คือพลังจิตดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับในตอนนี้ก็เป็นพลังจิตขั้นสูงสุดแล้วเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นปรับพลังจิตและก็รูปแบบพลังของเขาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในอนาคตมันจะต้องไร้เทียมทานแน่นอนนะครับและหลังจากที่พระเอกนั้นสามารถดูดซับพลังจากศาลาโบราณนี้ได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะเข้าไปฝึกที่สระไฟยินหยางแล้วในตอนนี้พระเอกก็เลยได้มุ่งเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นในทันทีนะครับโดยก็มีแม่นางซองไปเป็นไกด์นำทางให้แก่พระเอกแถมเธอนั้นก็ยังได้พูดบอกข้อมูลเกี่ยวกับสระไฟยินหยางให้กับพระเอกได้รับรู้ว่ามันจะมีทั้งหมด9ชั้นนะครับและแต่ละชั้นมันก็จะมีความเข้มข้นของพลังเพลิงสระวิญญาณของสถาบันยินหยางที่มากขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับทุกๆชั้นมันก็จะมีพลังเพลิงที่มากยิ่งขึ้นในการดูดซับมันก็จะยากมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถทนทานมันได้รับรองได้เลยว่าจะถูกมันหลอมละลายและก็อาจจะตายในสถานที่แห่งนั้นเลยนะครับแต่พระเอกนั้นก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวอยู่แล้วเพราะตัวเขาเองมีความตั้งใจเลยนะครับว่าจะไปชั้นที่9ที่ไม่มีใครเคยไปให้จงได้นะครับชั้นที่9มันก็มีคนที่เคยไปเพียง1คนเท่านั้นและคนคนนั้นเธอนั้นก็มีนามว่านางฟ้าเย่าจินะครับซึ่งพระเอกเองก็ไม่รู้นะครับว่านางฟ้าเย่าจิเป็นใคร แต่ถ้าเกิดว่าให้สปอยล่วงหน้าก็คือพี่สาวสุดสวยของพระเอกนั่นเองนะครับตัวเธอนั้นก็ได้เป็นนางฟ้าที่อยู่ในดินแดนจงโจแห่งนี้เลยก็ว่าได้แถมก็ยังเป็นศิษย์ของสถาบันยินยางแห่งนี้มาก่อนอีกด้วยนะครับแต่ตอนนี้ตัวเธอนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากก็เลยได้กลายไปเป็นนางฟ้าเทพธิดาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับมันก็จะมีสาวสวยท่านหนึ่งได้เดินผ่านหน้าพระเอกไปนะครับพระเอกเห็นก็ถึงกับมองตาตามเลยนะครับเนื่องด้วยที่ความสวยงามของเธอนั้นอาจที่จะไม่มีใครเปรียบได้นะครับพระเอกนั้นก็รีบถามแม่นางซองเลยนะครับว่าตัวเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมไม่ค่อยที่จะเห็นหน้าค่าตาเธอมาก่อนในสถาบันยินหยางแห่งนี้แม่นางซองก็เลยได้บอกกับพระเอกไปนะครับว่าตัวเธอนั้นมีนามว่าหนิงชิงและก็ยังเป็นอันดับ2ของการประลองของสถาบันยินหยางแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับในความแข็งแกร่งของเธอถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับพี่สาวของเธอนะครับก็จะอยู่ในระดับที่เท่าๆกันแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยที่ในความแข็งแกร่งของเธอมันก็มีมากอยู่แล้วก็ไม่ได้จำเป็นมากที่จะเข้ามาในสถาบันยินหยางแห่งนี้นะครับเพราะตัวเธอนั้นก็มีการฝึกของเธอที่ตัวเธอนั้นได้ตั้งเอาไว้แล้วเช่นกันนะครับในพลังความสามารถของเธอนั้นก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดร่างกายพิเศษอีกด้วยนะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับสนใจในตัวเธอมากยิ่งขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับในอนาคตก็อาจจะเป็นสาวในสังกัดของพระเอกอีกคนเลยครับและหลังจากที่แม่นางซองได้พูดคุยข้อมูลอะไรต่างๆบอกแก่พระเอกไปจนหมดแล้วเกี่ยวกับสระเพลิงวิญญาณสถาบันยินยางแห่งนี้นะครับตัวเธอนั้นก็ได้ขอตัวลาออกจากพระเอกไปแถมเมื่อพระเอกนั้นได้มุ่งเดินทางเข้ามาในสระเพลิงวิญญาณสถาบันยินยางแห่งนี้แล้วนะครับพระเอกก็ได้มาเจอกับอาจารย์ชินเหล่าลูซึ่งอาจารย์ชินเหล่าลูก็เข้ามาในสถานที่แห่งนี้เพื่อฝึกพลังของเธอเช่นกันนะครับตัวเธอเองก็เข้าไปได้มากที่สุดเพียงแค่8ชั้นเท่านั้นนะครับและที่เธอนั้นกลับมาที่นี่ในวันนี้ก็เพราะอยากที่จะทะลุไปถึงชั้นที่9ให้จงได้นะครับเพราะเนื่องด้วยในประวัติศาสตร์มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือนางฟ้าเย่าจินะครับที่สามารถไปชั้นที่9ได้นั่นเองตัวเธอที่เป็นคู่แข่งกับนางฟ้าเย่าจิมาโดยตลอดนะครับแต่ก็ทำได้เพียงชั้นที่8เท่านั้นนะครับมาที่นี่ในวันนี้เพื่อมาแก้แค้นและก็มาทำสถิติใหม่นั่นเองนะครับแต่ตัวเธอนั้นก็ยังรู้สึกเป็นห่วงพระเอกอยู่ดีเนื่องด้วยสถานที่แห่งนี้นะครับมันก็มีพลังเปลวเพลิงที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นไม่สามารถรวบรวมพลังเปลวเพลิงและก็ไม่สามารถเข้าใจในความหมายของมันได้ก็จะไม่สามารถมุ่งเดินทางไปยังชั้นต่อไปได้นั่นเองนะครับเธอนั้นจึงพยายามที่บอกให้พระเอกนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการดูดซับเนื่องด้วยที่มันจะมีความเจ็บปวดเข้ามาแฝงในการดูดซับในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่หารู้ไหมว่าพระเอกเทพเพียงแค่พระเอกมาถึงเท่านั้นในการดูดซับพลังของเขาในครั้งนี้นะครับเปลวเพลิงที่อยู่ที่นี่ก็ไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้แม้แต่ความเจ็บปวดนั้นพระเอกนั้นก็ยังไม่รับความเจ็บปวดนี้ไว้เลยแม้แต่น้อยนะครับคือเปลวเพลิงแห่งนี้ก็ไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้เลยนั่นเองนะครับคือในความเทพของพระเอกแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟของอาจารย์เฉาเฟยอยู่ที่ร้อนแรงกว่านี้ก็ยังสามารถดูดซับมันได้แบบชิวๆนะครับเพียงแค่ไฟในสถาบันยินยางแห่งนี้ก็ไม่ขนามือพระเอกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอาจารย์ชินเล่าลูกก็ถึงกับทึ่งเลยไม่คิดเลยว่าพระเอกแม่งจะเทพขนาดนี้นะครับเธอนั้นก็ยังมีความสงสัยเหมือนกันว่าที่จริงแล้วในร่างกายของพระเอกนั้นมันมีร่างกายอะไรกันแน่เพราะตัวเธอก็ไม่สามารถที่สัมผัสได้ถึงพลังที่มีอยู่ในร่างกายของพระเอกนั่นเองนะครับก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นและหลังจากนั้นพระเอกและก็อาจารย์ฉินเหล่าลู ทั้งสองก็ได้มุ่งเดินทางไปที่ชั้นต่อไปนะครับถึงแม้ในสระไฟยินยันในชั้นแรกพระเอกนั้นจะสามารถดูดซับได้แบบชิวๆแต่พอมาถึงชั้น2นี้นะครับมันก็ไม่ง่ายอย่างที่พระเอกคิดเพราะหนึ่งด้วยที่ชั้นที่2นี้นะครับมันเป็นเพลิงเย็นนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถรวบรวมหรือดูดซับได้พระเอกก็จะถูกแช่แข็งและก็ตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้เลยนะครับพระเอกในตอนนี้ก็แบบว่าถูกพลังไฟเย็นกำลังเกาะตัวขึ้นแล้วในตอนนี้อาจารย์ชินเล่าลู่ก็ไม่ได้คิดช่วยพระเอกแต่อย่างใดตัวเธอก็ได้รีบมุ่งเดินทางต่อไปอีกเช่นกันนะครับเพื่อที่ตัวเธอนั้นก็จะก้าวไปถึงขั้นที่9ให้จงได้พระเอกในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากตอนที่เขานั้นมาใหม่ๆแต่สุดท้ายก็สามารถทำมันสำเร็จได้อยู่ดีนะครับสามารถมุ่งทางไปสู่ชั้นที่3จนได้แต่พอพระเอกนั้นได้มาถึงชั้นที่3นะครับพระเอกก็ได้มาเจอกับแม่นางสาวน้อยสุดสวยเธอนั้นก็มีนามว่าหนิงชิงนะครับเธอนั้นก็ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วและก็พยายามที่ดูดซับพลังในชั้นที่3แห่งนี้อีกด้วยนะครับซึ่งความสามารถพลังของเธอก็จะเป็นพลังเพลิงเย็นและก็ยังควบคุมพลังจิตวิญญาณมังกรน้ำแข็งอีกด้วยนะครับความแข็งแกร่งของเธอเรียกได้เลยว่ามีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดและก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในอันดับต้นๆของสถาบันหยินหยางแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอมากตัวเขานั้นที่มาที่นี่เพื่อมาดูดซับพลังเท่านั้นพระเอกจึงได้เริ่มดูดซับพลังในสถานที่แห่งนี้ได้ทันทีนะครับแต่เนื่องด้วยที่สถานที่แห่งนี้พลังจิตวิญญาณมันก็แข็งแกร่งมากเกินไปถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะพยายามดูดซับมันเข้าไปแล้วแต่ทว่าระดับพลังของเขามันก็ดันลดลงเท่านั้นนะครับจากตัวพระเอกที่มีพลังระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่4ตอนนี้ก็ลดเหลือเพียงแค่ขั้นที่3เท่านั้นและก็ยังกระอักเลือดออกมาด้วยความเจ็บปวดอีกด้วยนะครับเพราะเนื่องด้วยที่พลังความแข็งแกร่งของเปลวเพลิงในชั้นนี้มันแข็งแกร่งมาเกินกว่าที่ร่างกายของเขานั้นจะสามารถรับได้นั่นเองจึงทำให้แม่นางหญิงจริงที่ได้เห็นพระเอกเช่นนี้นะครับตัวเธอนั้นก็รู้สึกมีความเป็นห่วงพระเอกเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความรู้จักกับพระเอกมาก่อนนะครับแต่ตัวเธอนั้นก็เป็นคนนิสัยดีอยู่แล้วนะครับเห็นคนที่อยู่ในสถาบันเดียวกันกำลังเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตตัวเธอก็เลยได้บอกให้พระเอกนั้นรีบออกไปจากที่นี่ซะไม่อย่างนั้นก็อาจจะตายในการฝึกในครั้งนี้เลยก็ว่าได้แต่คิดแล้วว่าพระเอกน่าจะยอมเป้าหมายของเขานะครับก็คือไปจุดสูงสุดของสระไฟวิญญาณแห่งนี้พระเอกจึงได้นำเอายาอายุวัฒนะมากมายนะครับเรียกได้เลยว่า1กรัมที่แม่นางซือจิงอีนำมาให้ทั้งหมดนะครับกินไปในครั้งเดียวเลยก็ว่าได้จนแม่นางหนิงจิงเธอนั้นก็รู้สึกตกใจนะครับเนื่องโดยถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นกินยาเข้าไปมากขนาดนี้ร่างกายก็จะไม่สามารถทนทานได้และก็อาจจะระเบิดตัวตายในที่สุดนะครับแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดในความเทพของพระเอกแล้วนะครับพระเอกก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังนำโชคในการดูดซับพลังเม็ดยาทั้งหมดนี้นะครับหลอมรวมเข้ามาสู่ร่างกายของเขาและแล้วพระเอกนั้นก็สามารถดูดซับแล้วก็ทำความเข้าใจกับเปลวเพลิงไฟวิญญาณในชั้นที่3ได้เรียบร้อยนะครับเรียกได้เลยว่าในตอนนี้พระเอกนั้นก็สามารถทำมันสำเร็จได้จนได้จนเธอที่เห็นความสามารถของพระเอกในตอนนี้นะครับก็ถึงกับมีความสนใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมและก็ได้ถามชื่อพระเอกไปเลยว่าเป็นใครมาจากไหนกันแน่เพราะตัวเธอก็ไม่ได้เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามพระเอกมาก่อนนะครับพระเอกนี้ก็แบบว่าได้โอกาสตอบเธอไปอย่างหล่อเท่ ข้าน่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ความสามารถอัจฉริยะที่สุดที่ไม่มีใครเปรียบเทียบได้เป็นคนที่มีความเมตตาที่สุดในสถาบันยินหยางแห่งนี้ข้าน่ะก็มีนามว่าเย่อยู่ยังไงล่ะคือเพลงในตอนนี้อวยตัวเองโชว์สาวไปอีกหนึ่ง step นะครับจึงทำให้ตัวเธอนั้นก็ได้รับรู้เลยนะครับว่าที่จริงแล้วพระเอกนั้นก็เป็นคนที่ขอท้าประลองกับยูผู้ไปและก็ได้เป็นอันดับที่100ของการประลองในครั้งนี้มาได้นะครับแต่ก็แอบตกใจเช่นกันเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นเป็นเพียงแค่เด็กใหม่เท่านั้นนะครับแต่ก็ยังกล้าเข้ามาในสระไฟวิญญาณแห่งนี้และหลังจากที่ทั้งสองนะครับได้ทำการดูดซับพลังเสร็จสับเรียบร้อยในชั้นที่3ได้พวกเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางไปชั้นต่อไปในทันทีนะครับซึ่งตัวเธอก็มีความสนใจในตัวพระเอกมากเช่นกันอยู่แล้วนะครับก็เลยแนะนำตัวให้กับพระเอกได้รู้จักเลยว่าข้าเนี่ยก็มีนามว่าหนิงจริงที่จริงพระเอกก็รู้จักเธอมาก่อนอยู่แล้วนะครับเนื่องด้วยที่เห็นความสวยงามของเธอก็ไปหาข้อมูลมาก่อนแล้วนั่นเองนะครับเธอนั้นก็ได้บอกว่าพระเอกเรียกเธอว่าพี่สาวถ้าเกิดว่าไม่ยอมตัวเธอน่าจะจัดการกับพระเอกในวันนี้เลยนะครับสุดท้ายเนื่องด้วยที่มันเป็นสาวสวยนะครับพระเอกก็เลยต้องยอมที่จะเรียกเธอว่าพี่สาวในที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นชายหนุ่มหรืออะไรพระเอกไม่ยอมแน่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาวสวยๆนี้พระเอกยอมตายได้แทนเลยนะครับในตอนนี้หลังจากที่ทั้งสองนะครับมาถึงชั้นที่4แล้วก็ได้แยกย้ายกันไปดูดซับพลังในชั้นนี้เพื่อมุ่งเดินทางไปสู่ชั้นต่อไปนะครับแต่เนื่องด้วยที่การดูดซับพลังวิญญาณในครั้งนี้มันก็เป็นพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมากเกินไปนะครับแม่นางหนิงจริงตัวเธอนั้นจึงไม่สามารถควบคุมพลังวิญญาณของตนเองได้และมันก็ทำให้ตัวเธอในตอนนี้ระเบิดพลังออร่าน้ำแข็งออกมาปกคลุมทั่วเวียนรอบๆแล้วนะครับซึ่งเธอนั้นก็ไม่สามารถควบคุมพลังจิตวิญญาณของเธอได้แล้วนั่นเองและถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปเธอนั้นก็จะระเบิดตัวตายอยู่ในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือว่าใครที่มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็จะถูกน้ำแข็งของเธอนะครับปกคลุมและก็จัดการไปหมดนั่นเองนะครับเธอนั้นจึงได้รีบบอกให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะเพราะถ้าเกิดว่าตัวเธอนั้นไม่สามารถควบคุมพลังของเธอได้อีกต่อไปตัวเธอนั้นก็จะตายในที่สุดนะครับและพระเอกนั้นก็อาจจะตายตามเธอไปด้วยเช่นกันจากการระเบิดพลังออร่าน้ำแข็งของเธอออกมาในครั้งนี้แต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมปล่อยให้สาวสวยนะครับตายอยู่ในที่นี่แบบนี้ง่ายๆพระเอกนั้นจึงได้แสดงความเป็นสุภาพบุรุษนะครับได้เดินเข้าไปหาเธอใช้พลังเพลิงทั้งหมดที่เขานั้นดูดซับมาเพื่อช่วยดูดซับพลังน้ำแข็งของเธอเอาไว้และก็ระงับความเยือกเย็นที่เธอนั้นปล่อยออกมานั่นเองนะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็ได้แบบว่าช่วยเธอได้นะครับสามารถดูดซับพลังน้ำแข็งที่แพร่กระจายออกมาและก็ช่วยระงับความเย็นในร่างกายของเธอเอาไว้ได้แต่มันก็แลกกับการที่พระเอกนั้นหมดพลังวิญญาณที่ดูดซับมาทั้งหมดเลยนะครับเธอนั้นก็รู้สึกเสียใจนะครับแต่ก็มีความภาคภูมิใจและก็รู้สึกชื่นชอบพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นก็จะเป็นคนที่มีความสุภาพบุรุษเช่นนี้นะครับเรียกกันเลยว่าเธอนั้นก็อาจจะแอบปลื้มพระเอกเข้าไปแล้วนะครับซึ่งตัวพระเอกเองก็แบบว่า ไม่ได้ขออะไรมากขอเพียงแค่รางวัลจุ๊บเท่านั้นนะครับคือจะจุ๊บให้ได้อย่างเดียวเจอสาวคนไหนไม่ได้พระเอกนี่จะจับเขาจุ๊บอย่างเดียวนะครับจนสุดท้ายตัวเธอนั้นก็ได้ต่อยหน้าพระเอกไปหนึ่งทีและก็ได้มอบดอกไม้วิญญาณให้กับพระเอกไปหนึ่งดอกนะครับมันก็จะสามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณของพระเอกขึ้นมาได้หลังจากที่พลังวิญญาณที่พระเอกนั้นได้ใช้หมดไปก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่ทั้งสองนั้นสามารถดูดซับพลังวิญญาณกลับมาเป็นปกติได้แล้วนะครับฟื้นพลังวิญญาณกลับมาได้ 100% พวกเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางไปที่ชั้นต่อไปแต่พอพระเอกมาถึงยันชั้น 5 แล้วนะครับมันก็ได้มาเจอกับคู่อรินะครับคือพระเอกมีคู่อริเยอะเกินตัวเขานั้นก็เป็นนายน้อยที่มาจากตระกูลจิ้วหยวนนะครับก็ไม่รู้ว่ามีความแค้นอะไรกับพระเอกนะครับรู้เพียงแค่ว่าในตอนนี้เขานั้นก็ได้มาดักรอพระเอกอยู่ที่ชั้น 5 แล้วเพื่อจัดการฆ่าพระเอกทิ้งให้ได้นั่นเองนะครับก็เรียกง่ายๆก็คือกลัวพระเอกนั้นก้าวหน้าไปมากกว่าเขาก็เลยคิดว่าในวันนี้จะจัดการฆ่าพระเอกทิ้งเพื่อไม่ให้มีหนามขัดแข้งขัดขาเขาในอนาคตนั่นเองนะครับในตอนนี้ตัวเขานั้นที่เห็นพระเอกแล้วก็ได้ทำการระเบิดพลังออกมาในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะพยายามพูดเกลี้ยกล่อมและก็ไม่อยากที่จะต่อสู้กับเขาแต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผลนะครับตัวเขานั้นก็มีความที่อยากจะจัดการฆ่าพระเอกอยู่แล้วก็ได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกแบบรัวๆนะครับแต่คิดแล้วว่าแม่นางหนิงนั้นจะยอมง่ายๆตัวเธอนั้นก็พยายามที่เข้าโจมตีนายน้อยผู้นี้เพื่อจัดการช่วยพระเอกเช่นกันนะครับก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างสองลุมหนึ่งในด้านพลังของนายน้อยจิ้วหยวนนะครับตัวเขานั้นก็มีพลังวิญญาณที่อยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่ 5 แล้วเรียกเลยก็มากกว่าพระเอกไปหนึ่งขั้นแล้วในตอนนี้นะครับแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะกลัวพระเอกนั้นก็พยายามที่เข้าโจมตีเพื่อต่อสู้กับชายผู้นี้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเจ้านะคิดจะมาจัดการข้าในวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเจ้าหรอกเพราะข้านะก็จะจัดการเจ้าให้ได้เช่นกันแต่ก็ดูเหมือนว่าในการต่อสู้ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเขานั้นก็พลาดท่าและกำลังถูกโจมตีจากนายน้อยผู้นี้แล้วนะครับแต่ทว่าก็ยังดีที่แม่นางหนิงจริงได้มารับการโจมตีนี้เอาไว้แทนนะครับจึงทำให้ตัวเธอนะครับก็เลยแบบว่าได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในครั้งนี้ไปแต่ก็ยังดีที่พระเอกนั้นสามารถเปิดใช้รูปแบบแห่งดวงดาวป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้ได้ทันพอดีนะครับจึงสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้จึงทำให้นายน้อยจิ้วหยวนนะครับหลังจากที่ตัวเขานั้นได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดในการโจมตีพระเอกไปก่อนหน้านี้ในตอนนี้ก็ไม่มีพลังวิญญาณที่หลงเหลือแล้วนะครับมันก็เลยเป็นโอกาสดีที่พระเอกนั้นจะทำการแก้แค้นให้กับสาวในสังกัดบางอาจที่จะมาทำร้ายสาวในสังกัดของข้าเช่นนี้ถ้าเกิดว่าเจ้านะทำร้ายข้าข้านะก็จะไม่ว่าอะไรเจ้าเลยแต่เจ้านะมาทำร้ายสาวของข้าวันนี้เจ้านะจะต้องได้ชดใช้คืออันนี้คือแบบว่าแต่งเอาเองนะครับผมที่จริงพระเอกก็ไม่ได้พูดหรอกถ้าเกิดว่าในความคิดของพระเอกก็อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับพระเอกนั้นจึงได้แบบว่าเดินเข้าไปหานายน้อยจิวหยวนและก็จับนายน้อยจิวหยวนเพื่อที่จะโยนลงไปในสระไฟวิญญาณแห่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเจ้านะไม่ยอมมอบยาวิญญาณทั้งหมดในตัวเจ้าใหม่ค่ะ วันนี้ข้าจะจัดการฆ่าเจ้าแน่นอน จนสุดท้ายแล้วนะครับนายน้อยจิ้วหยวนก็เลยต้องยอมจำนนพระเอกไปนะครับยอมมอบยาวิญญาณทั้งหมดของเขามาให้แก่พระเอกในที่สุดนะครับเรียกง่ายๆก็คือถูกพระเอกปล้นไปหมดแล้วในตอนนี้ ซึ่งพระเอกที่ปล้นมาก็ไม่ได้เก็บให้ตัวเองนะครับก็นำเอาไปให้แม่นางหนิงจิงนะครับเพื่อที่จะให้เธอนั้นดูดซับและก็ฟื้นฟูร่างกายที่ถูกโจมตีไปก่อนหน้านี้ คือพระเอกในตอนนี้นะครับแบบว่าหล่อเท่หวานเสน่ห์อีกหนึ่งดอกนะครับเธอนั้นก็แบบว่ารู้สึกปลื้มพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับยิ้มแก้มปิเลยในตอนนี้ แต่สุดท้ายตัวเธอก็ไม่ได้รับไว้นะครับเนื่องด้วยที่ตัวเธอก็มีทรัพยากรมากมาย เป็นตระกูลที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะครับเธอจึงบอกให้พระเอกนั้นเก็บยาวิญญาณทั้งหมดเอาไว้ใช้ดีกว่านะครับแต่เมื่อชั้นที่ 6 มันเป็นชั้นที่แบบว่าพลังจิตวิญญาณแข็งแกร่งมากเกินไปนะครับเกินกว่าที่เธอนั้นจะสามารถรับได้แม่นางหนิงจริงเธอก็ไม่ได้คิดจะไปกับพระเอกแต่อย่างใดนะครับเพราะเธอนั้นก็จะดูดซับพลังอยู่ที่นี่ และก็ให้พระเอกนั้นมุ่งเดินทางไปตามที่พระเอกนั้นต้องการนะครับแต่ก็มีความรู้สึกแบบยิ้มแฉ่งกับตัวเองนะครับเพราะเธอนั้นก็รู้อยู่แล้วแล้วก็มีความมั่นใจเลยนะครับว่าพระเอกนั้นเป็นอัจฉริยะตามที่เขานั้นได้พูดไว้จริงๆนะครับเรียกได้เลยว่าเทพจริงๆสามีอนาคตของข้าเนี่ย <laughs> คือแบบอันนี้แต่งเอาเองอีกนะครับทุกคนแต่ในอนาคตคือกันก็อาจจะเป็นสาวในสังกัดของพระเอกอีกคนเลยก็ว่าได้นะครับส่วนทางฝั่งของการต่อสู้ทางด้านชั้น6นะครับมันก็เป็นการต่อสู้กับนายน้อยจ้งเผิง และก็นายน้อยทรงไทยนะครับตัวเขาเองก็ต่อสู้กันเพื่อที่จะแย่งชิง และก็ดูดซับพลังชั้นนี้ และก็มุ่งเดินทางไปสู่ชั้นต่อไปนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า2คนนี้ใครนั้นจะแข็งแกร่งกว่านั่นเอง พวกเขานั้นจึงได้เข้าต่อสู้กันในครั้งนี้ แต่ทว่าการต่อสู้ของพวกเขานั้นก็ต้องหยุดลงนะครับเพราะพระเอกนั้นก็ได้ล่วงตกลงมา และก็ถึงชั้นที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับจึงทำให้ทั้งสองก็ถึงกับเวอร์เลยนะครับไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะสามารถมาถึงชั้นที่ 6 ได้ เป็นคนที่มีความสามารถจริง ๆ เลยไอ้หนุ่มเย้วอยู่ แต่เนื่องด้วยที่พวกเขานั้นก็มีความแค้นส่วนตัวกับพระเอกอยู่แล้วนะครับและก็อยากจัดการฆ่าพระเอกเป็นการส่วนตัวมาโดยตลอด พวกเขานั้นก็คิดว่ามันเป็นโอกาสดีแล้ว ที่วันนี้จะต้องทำการโจมตีจัดการสั่งสอนพระเอกให้จงได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะมีเรื่องแต่อย่างใดนะครับ ตัวเขานั้นก็อยากจะมาดูดซับพลังแบบชิวๆก็ไม่ได้อยากไปต่อยไปตีกับใคร แต่พวกเขาก็ไม่ยอมพระเอกอยู่แล้วนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่ในสถานที่แห่งนี้ มันก็ไม่มีอาจารย์ผู้คุมสอบคอยขีดขวาง พวกเขานั้นจึงคิดว่าจะทำการฆ่าพระเอกทิ้งไปเลยนะครับ ก็ได้พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไป แต่เนื่องด้วยที่นายน้อยชงไถตัวเขานั้นก็อยากจะจัดการพระเอกเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ง่ายๆ ก็คือพวกเขาทั้งสองนะครับก็อยากจะจัดการกับพระเอกเหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนจัดการแทนนะครับ ทั้งสองจึงได้เข้าสู้กันนะครับ เพื่อที่แย่งกันฆ่าพระเอกในครั้งนี้ พระเอกก็เลยได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการยั่วยุและก็หลอกล่อให้คนพวกนี้ต่อสู้กัน และก็พยายามที่จะวิ่งหนีออกไปจากที่นี้ไปนะครับ แต่ทว่าก็จบไปใน EP นี้ก่อนนะครับ EP ที่ 114 นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากดู EP ต่อไป EP หน้า ก็มาใหม่ในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ